ในแต่ละวันจะมีเรื่องต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายต้นทุนดำเนินงานหรือค่าใช้จ่ายครับ ตรงค่าใช้จ่ายนี้ ผมยกตัวอย่างให้ผมทำไว้ก่อนละค่าแรงค่าน้ำมันรถค่าซ่อมบำรุงวัสดุสำนักงานค่าเครื่องดื่ม สมมุติว่ามีเป็นค่าขนส่งเขามาส่งของแล้วเก็บค่าขนส่งกันวิธีการเพิ่มหมวดค่าใช้จ่ายจะมาตรงนี้ครับบวก ผมทำเพิ่ม ค่าขนส่ง บันทึก เรียบร้อยนะครับส่งกลับไปได้ สมมติเขามาส่งอะไรวันนี้เราสั่ง เหล็กกล่องเข้ามาแล้วมีค่าขนส่งที่อยู่ในจำเป็นต้องจ่ายอยู่สามร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับ ต่อมาลูกน้องขอเบิกค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเป็นรถ เอาทะเบียนอะไรก็ได้ครับสมมติว่าทะเบียนเจ็ดแปดเก้าสี่ เบิกไปเติมไป สองพัน บาท มี ลูกน้องขอเบิกค่าแรง ดำเบิกค่าแรงไปห้าร้อยแบบนี้นะครับเรียบร้อยก็ทำการบันทึก แบบนี้นะครับ ก็ดู report กันตรงที่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ครับ เพื่อสรุป report เราก็คือดูเป็นช่วงวันที่ได้นะครับ อย่างเช่นผมทำตั้งแต่หนึ่ง แต่นี้เราทำแค่วันเดียวมาดูตัวนี้ดีกว่าผลดำเนินงานครับ งานจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นตรงค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็อื่นๆด้วยในช่วงเวลาที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ